เบลเยียมเข้ารอบแบบหืดจับเสมอยูเครนไป ศูนย์ศูนย์ จอร์เจียทำเซอร์ไพรส์เอาชนะโปรตุเกส สองศูนย์ การันตีเข้ารอบสู่ทีมสร้างประวัติศาสตร์ทีมชาติ ผลการแข่งขันแล้วก็เป็นเรื่องน่าสนใจ แล้วก็บทสรุปกลุ่ม E กลุ่ม F ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ประจำคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเมื่อคืนนี้แข่งไป สี่ คู่ด้วยกัน มีกลุ่ม E กับกลุ่ม F โดยกลุ่ม E นะครับแข่งไปช่วง ห้าทุ่ม สอง คู่ แล้วก็กลุ่ม F ตีสอง สอง คู่ เริ่มที่กลุ่ม E ก่อนละกัน คู่แรกเป็นเบลเยียมเสมอยูเครนไป ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่มีสกอร์กันเลยต้องบอกว่าทั้งฝั่งยูเครนแล้วก็เบลเยียมมีโอกาสหลายครั้งต่อหลายครั้งเหมือนกัน แต่เรียกว่าไม่คมกันเอง ก็เรียกว่ามีจังหวะหนึ่งที่ลูกากูของเบลเยียมมีโอกาสหนึ่งหนึ่งแต่ก็ซัดไม่เข้า ส่วนยูเครนก็มีโอกาสหลายครั้งเหมือนกัน สุดท้ายไม่ตรงกรอบบ้างติดเซฟบ้าง หรือว่าไม่คมมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับสุดท้ายก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มจบที่ ศูนย์ศูนย์ ทำให้เบลเยียมเก็บเพิ่มมาเป็น สี่ คะแนนนะครับจบอันดับสองของกลุ่ม E เข้ารอบไป ส่วนยูเครนนะครับมี สี่ คะแนนก็จริงเนี่ยแต่ลูกได้เสียเยอะกว่าเพื่อนเลยในกลุ่ม E นะครับก็เรียกว่าตกรอบกันไปสำหรับยูเครนสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับเป็นทีมแรกในศึกยูโรที่มีอยู่ถึง สี่ แต้มเนี่ยแต่ไม่ได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสำหรับยูเครน คู่ต่อมานะครับสโลวาเกียเสมอโรมาเนียไป หนึ่งต่อหนึ่ง เรียกว่าจุงมือกันเข้ารอบ โดยเกมนี้นะเป็นฝั่งของสโลวาเกียขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากออนเดรดูดาสุดท้ายโรมาเนียนะครับมาได้จุดโทษตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลัสวานมาลิน จบเกมที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแบ่งกันไปคนละ หนึ่ง แต้ม ซึ่งบอกว่า หนึ่ง แต้มนะครับมันเพียงพอต่อทั้ง สอง ทีมเลยการเข้ารอบต่อไป ซึ่งเกมนี้มีสถิติออกมาเหมือนกัน นั่นก็คือโรมาเนียสร้างประวัติศาสตร์เลยเข้ารอบสู่ทีมท้ายในศึกยูโรด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มโดยบทสรุปกลุ่ม E แชมป์กลุ่มเป็นโรมาเนีย อันดับ สอง เป็นเบลเยียม อันดับ สาม เป็นสโลวาเกียนะครับมี สี่ แต้มแล้วก็เข้ารอบอันดับ สาม ที่ดีที่สุด ส่วนอันดับสี่ครับมี สี่ แต้มเหมือนกันเป็นยูเครนนะครับแต่ตกรอบเนื่องจากลูกได้เสียเป็นรอง สาม ทีมด้านบน มาที่คู่ดึกกันบ้างบทสรุปกลุ่ม F มี สอง คู่ด้วยกันนะครับเริ่มที่คู่แรกเลยเป็นตุรกีนะครับเอาชนะสหรัฐเช็กไป สองต่อหนึ่ง โดยเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฝั่งของสหรัฐเช็กเหลือ สิบ คนในช่วงครึ่งแรกเลยจากอันโตนิโอบาลักโดนใบเหลืองที่ สอง แล้วก็กลายเป็นใบแดงนะครับเรียกว่าโอ้โหเช็กเนี่ยเป็นรองอย่างแรงเลยนะครับพอมาครึ่งหลังนะครับกลับกลายเป็นว่าตุรกีขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากฮาคานซันฮาโนกรูตุรกีขึ้นนำไม่นานได้โทมัสซูเชกของเช็กเนี่ยตีเสมอสำเร็จเป็น หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ หกสิบหก แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้ว สิบ คนเนี่ยมันต้านไม่ไหวจริงๆ กลายเป็นตุรกีซัดขึ้นนำ สองหนึ่ง ในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ บวกสี่ เลยช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับจากแซงโตชุนนะครับซัดเข้าไปลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยเป็นตุรกีเอาชนะไป สองหนึ่ง เพื่อคว้า สาม แต้มสำคัญการันตีเข้ารอบสู่ทีมแล้วเรียบร้อยสำหรับตุรกีส่วนทางเช็กนะครับก็ตกรอบกันไปไม่คู่นะครับคู่สุดท้ายเป็นจอร์เจียนะครับทำเซอร์ไพรส์เอาชนะโปรตุเกส สองศูนย์ เกมนี้เนี่ยโปรตุเกสเนี่ยเข้ารอบไปแล้วแบบแชมป์กลุ่มด้วยก็เลยแบบว่าไม่ได้ส่งตัวหลักลงมาแล้วเกมนี้จอร์เจียโอ้โหแลกกันมันมากโดยเริ่มเกมเป็นฝั่งจอร์เจียขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จาก Khvicha Kvaratskhelia ซัดไปทีที่ สอง เลยสุดท้ายโปรตุเกสก็พยายามโหมบุกนะครับแต่ก็เรียกว่าเจาะจอร์เจียไม่เข้าเหมือนกันนะครับทางโปรตุเกสก็เรียกว่าไม่คมกันด้วยวันนี้โอกาสยิงบานเบอร์เลยแต่เรียกว่าไม่ค่อยตรงกรอบกันวันนี้พี่โดก็เรียกว่าเงียบไปหน่อยนะครับมีจังหวะหนึ่งพี่โดโดนดึงเสื้อนะครับในกรอบเขตโทษแล้วทีนี้กรรมการไม่เป่าสุดท้ายพี่แกไปฟ้องกรรมการกรรมการแจกใบเหลืองพี่แกเฉยเลยสำหรับโรนัลโดนะครับเกมนี้ช่วงท้ายเกมก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปส่วนสุดท้ายจอร์เจียไม่ได้ประตูฝั่งโปรตุเกสเป็น ส สองศูนย์ จากจอร์จมิคาลคัตเซ่ซัดจุดโทษเข้าไปนะครับจากจังหวะที่นักเตะโปรตุเกสเนี่ยเข้าไปย่ำนักเตะจอร์เจียในกรอบเขตโทษครับเกมนี้ก็จบไป สองศูนย์ เป็นจอร์เจียเอาชนะก็คว้า สาม แต้มล้ำค่าได้สำเร็จเลยเรียกว่าเป็น สาม แต้มที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ารอบอันดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับมีอยู่ สี่ คะแนนด้วยกันทำให้ทีมชาติจอร์เจียจารึกหน้าประวัติศาสตร์นะครับมาศึกยูโรครั้งแรกเนี่ยก็เข้ารอบน็อกเอาท์ได้เลย ยังไม่พอครับเป็นการเอาชนะโปรตุเกส สองศูนย์ อีกด้วยสำหรับจอร์เจียส่วนบทสรุปกลุ่ม F นะครับนั่นว่าโปรตุเกสแชมป์กลุ่มมีอยู่ หก คะแนนครับแล้วก็ตุรกีนะครับอันดับ สอง มีอยู่ หก คะแนนนะครับแล้วก็จอร์เจียนะครับอันดับ สาม ที่ดีที่สุดเข้ารอบนะครับมีอยู่ สี่ แต้ม ส่วนตัวรอบก็เป็นสาธารณรัฐเช็กและนี่คือผลการแข่งขันและก็ประเด็นน่าสนใจบทสรุปกลุ่ม E และก็กลุ่ม F ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ประจำคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็พักกัน สอง คืนส่วนรอบ สิบหก ทีมนะครับตอนนี้ก็ได้ทีมครบแล้วเรียบร้อยนะครับสายบนนะครับเป็นสเปนเจอจอร์เจียเยอรมันเจอเดนมาร์กโปรตุเกสเจอสโลวีเนียฝรั่งเศสเจอเบลเยียมส่วนสายล่างนะครับเป็นโรมาเนียเจอฮอลแลนด์ออสเตรเลียเจอตุรกีอังกฤษเจอสโลวาเกียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เจออิตาลีนี่คือโฉมหน้าของทั้งหมด สิบหก ทีมที่มาเจอกันนะครับบอกเลยว่าโอ้โหเดือดแน่นอนนะครับแล้วสายบนนะครับทีมใหญ่ๆอย่างสเปนเยอรมันโปรตุเกสฝรั่งเศสเฮ้ยเจอกันไวไปหรือเปล่ารอดูเลยนะครับเดือดแน่นอนสำหรับรอบ สิบหก ทีมโดยจะเริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับอ่ะก็รอติดตามดูได้เลยครับเดี๋ยวผมอัปเดตตารางแข่งขันแล้วก็ช่องต่างๆสดที่เพจผมได้เลยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม